นะต้องการแค่อันเดียวเท่านั้นแหละ
ไม่ต้องห่วงไปเพื่อน ฉันจะเป็นโล่ให้คุณเอง
ปาดครับมันปาดสีเขียว
อ๋อ เจ้า
อยู่ห้องเกาะนะ สองคนเลยสีขาวอะอยู่ห้องเกาะ ตัวหนึ่งเดินมาจากทางขวา ห้องเก็บอาวุธลงมาส่วนอีกตัวหนึ่งเดินจากคลังไว้ห้องเกาะนะ สีเขียวเหรอ คือยังไงวะ
ไอ้โง่
แดงไป
เดี๋ยวนะใจเย็นนะ
เราอยู่ตรงห้องนักเรียน
คนยืนอยู่กับศพ
เขียวมันสลับเหรอ
ผมสามคนน่ะ ผมว่าฟ้ามิ้นท์นะเมื่อกี้ไม่เห็นฟ้ามิ้นท์เลยนะตรงที่ยืนอยู่โรงอาหารนะผมยืนอยู่โรงอาหารกับสีขาวมั้งกับสี
ไปห้องคนครับ
ประมาณขาวกับเขียวอะ
ไม่เอา
ตรงหน้าท่ออะผมยืนอยู่ข้างล่างตรงล่างข้างล่างตบโต๊ะอะ
เราอยู่ห้องเกาะบอกชัดเจนเดินมาจากทางขวาตัวเดินมาจากตรงกลางตัว
ผมจำสีไม่ได้มันมียืนอยู่สามคนน่ะตรงศพไอ้สีชมพูอะที่ตรงหน้าท่ออะ เอ้า ไอ้มิ้นท์เป็นกลางเหรอ
ไอ้เขียวมันสลับหรือเปล่าไอ้ชมพูบอกว่าไอ้เขียวปาดอะ
เออ ถ้าโบยอย่างเงี้ยแดงแล้วเดี๋ยวพูดก่อน
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวรอฟัง ไอ้มิ้นท์ไปก่อน
ถ้าโบยอย่างเงี้ยแดงแล้ว
มึงก็ไปเชื่อมันเนาะชมพูอะเนาะ
มิ้นไม่ต้องแล้ว มิ้นไม่ต้องแล้วเอาแฝงไป
นี่
แดงแหละถ้างั้นน่ะพูดซะขนาดเนี้ยเอาไป
ช่วย
แดง
ตัวหนึ่งก่อน
สัตว์ช่วย
มิ้นท์ไป
เร็ว ไม่เอา
โหวต
แดงมิ้น
อุ้ยอย่ามาโหวตอยู่รอดทอง
ไม่อยากโดนโหวตอ่ะ
มิ้นท์หนึ่งแฝงมิ้นท์หนึ่งแฝง
ถ้ามิ้นไม่อยากโดนโหวตอ่ะเฮ้ยไม่ไม่ติด
แฝงอะไรก่อนฉันอยู่รอดคายสา
ถ้ามิ้นไม่อยากโดนโหวตอ่ะโหวตแดง โอเคดีมาก ยกนิ้วให้มิ้นแป๊บ ไม่มี เอาเครื่องหมาย แดงถ้าแดงเป็นแฝงจริง มันก็จะจบแล้วไง อ่ะมัน พี่จอนอ่ะไหนลอง ใช้ความทรงจำที่มีทั้งหมด ตัวกลางคือตัวอะไร คือบทอะไร เขาฆ่ากันไปเถอะ เออพี่จอนออกมาหน่อยเขาพิทักษ์พี่จอนหน่อย อ้าวนั่นไงพิทักษ์แล้ว ทันอยู่พิทักษ์ทันอยู่พิทักษ์เสี้ยววิก่อนเข้าประชุมอ่ะ
โอ้ยมึงก็ปาดอยู่รอดกูเนาะไอ้เหี้ย
พิทักษ์ ใครฆ่าเมื่อกี้สีอะไรฆ่าเราปะ
เว้ย พ่อมึงอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะดูไม่ทัน แต่ว่า ไม่รู้อ่ะ กด <laughs> ยังตอนนั้นยังไม่มีโล่พี่จอยนะ
ดีชมพูดี
แต่ว่าน่าจะโดน
เออ
ในอำเภอฆ่า
เอาสีมิ้นไปนะครับไอ้มิ้นมันจะปาดผมเมื่อกี้นะผมเป็นคนแก้ข้างล่างนะ ไอ้มิ้นมันจะปาดผมแล้วผมเป็นคนแก้ข้างล่างไอ้มิ้นมันจะปาดผมใช่ปะมันไปกดปุ่มโดนปุ่มสละเมื่อกี้เนี้ย
จะโกงกูเหรอวะ
มันไล่ปาดผมอยู่นะ เอาสีมิ้นไปนะโหวตสีมิ้นสองไปนะครับ
อัดยืน <laughs> อ๋อจะดูย้อนใช่ไหมตอนที่เล่นจบแล้ว
เอาโหวตสีมิ้นสองไปไอ้มิ้นสองมันจะปาดนะ เอามิ้นโหวตมิ้นสองมาเลยโหวตมิ้นสองมาเลยถ้าไม่จบก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันเอามิ้นสองไป
เราควรเชื่อเขาไหมถ้ามันไม่จบไม่เป็นไรเพราะว่าเราคู่ในอำเภออยู่แล้วไงแล้วมันไม่มีใครเหลือคู่แล้วแล้วไม่มีนักสะกดจิตด้วย
ก่อนเลย โหวตมิ้นสองไป เอามิ้นไป โ
โหวตมิ้นไปเลยพี่จอนถ้างั้นอ่ะ
อยู่รอดกูยังไม่พอเหรอไอ้ควาย
ถ้าไม่จบก็ไม่เป็นไรเรายังคิวอยู่รอดตายข้างในใช่ไหม ใช่ไหมจอนอยู่รอดตาย ตอนคิดว่าอาจจะมิ้นจริงๆก็ได้ ถ้าถูกก็ดีแล้วแต่ถ้าผิดก็ฆ่าพี่จอนไม่ได้ไงฆ่า เออแค่ไม่ฆ่าตอนก็ไม่มีปัญหา พี่จอนก็เดินให้มันฆ่าแล้วพี่จอนก็ฆ่าโชะฮะ เออว่ะ เอ้ยพี่จอนไปซ่อม O2 เดี๋ยวตอนอยู่กับคนเยอะๆพี่จอนอยู่ตัวคนเดียวไปอะ พี่จอนไปบน ชมพูอยู่ล่างอ่ะ โอเคชมพูทำแล้วชมพูทำแล้ว เออ สีอะไร โอเค ประกาศสีแดงซุนหงอคง เห็นกับตาเลย โหวตสีแดงไป นั่นแหละก็คือซุนหงอคงนั่นแหละ
เดี๋ยวใจเย็นนะชมพูเองฟังให้ดีนะเว้ย ไอ้ขาวสองอ่ะเป็นซุนหงอคงเว้ยโหวตขาวหนึ่งไปเลย ต้องโหวตขาวหนึ่งนะเว้ยเองไม่ใช่นะ
ต่อให้เสมออ่ะเราก็ชิลแล้วแหละ
ผมเป็นคนแก้ข้างบนนะเมื่อกี้เนี้ย ชมพูแก้ข้างล่างใช่ไหม
เพราะพี่จอนมีทั้งโล่มีทั้งอะไรเต็มไปหมด
ผมเป็นคนแก้ข้างบนนะเอาสีขาวไปนะสีขาวมันปาดสีเขียวแล้วมันโบยผมนะเว้ย
มึนตึ๊บเลยมึนตึ๊บเลย
ไอ้ขาวมันปาดไอ้เขียวแล้วมันโบยผมนะเอาขาวหนึ่งไปนะชมพู โหวตขาวหนึ่งไป
ห้า
ตามนั้นโหวตขาวหนึ่งไปเลยชมพูไอ้ขาวมันคนโบยผม
พี่จอนชมพูมันอาจจะแกล้งเป็นเพื่อนกับแดงสุดท้ายก็โหวตแดงอะ ไม่เป็นไรชิวๆชมพูไม่แพ้หรอกเดี๋ยวเราแบกให้พี่จอนตามแดงไปพี่จอนอยากได้ช็อตที่ว่าพี่จอนแบบชึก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 โป้งติดโล่พี่จอนฆ่าสวนช่ออย่างเงี้ยนั่นแหละที่มันคิดมานานแล้วพี่จอนตามไอ้แดงไปนู่นนู่นนู่นอยู่นี่อยู่นี่ไม่โล่มันกันพี่จอนมันฆ่าทับไม่ได้
ใครมาไวกว่า
เท่ากันแต่ว่าพี่จอนมีโล่อยู่ อย่าห่วงเลย
โล่ยัง
โล่แล้ว
โมน่า
เออว่ะพี่จอนปฏิกรณ์ยังไงเราซ่อมได้ไม่มีปัญหา อย่าให้ชมพูมันกลัวมากเกินไป เฮ้ยมันมาพี่ยอนมาฆ่ามันหน่อย เออเฮ้ยโล่แตก
เฮ้ย
นี
โดน่ทางทหารเหรอ
เป็นผู้พิทักษ์อ่ะเออคิดว่าจะฆ่าในอำเภอเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นี่มันน่าจะเป็นซามูไรมั้ง
คิดว่าจะฆ่าในอำเภอเหรอ
ทหารเหรอวะ
เล่นได้
เราเล่นหรอก
อ๋อ
อ่า
สุดยอดมาก
น่าประทับใจ
บอกแล้วผู้
ถ้าฉัน
ปา
พิทักษ์
บอกตัวเอง
ระเบิด
MVP
อยู่รอดไปแล้วว่าอยู่รอดแต่อยู่รอดแต่ไม่รอดไงอยู่รอดแต่แบบไม่อยู่เฉย
บอกแล้ว
โหสีแดงโคตรใจร้ายสีแดงเอาอะไรคิดปาดอยู่รอดแย่มาก
นี่ไงพี่ยอน
อยู่รอดไหมคะไม่อ่ะ
ก็คือไม่อยู่เฉยๆ
โชะ
ไม่ต้องอยู่เฉย
โป้งโชะเลย
รอดต้องอยู่